เออผมก็เคยเห็นแต่แต่ตำรวจที่แบบว่าเข้มๆนะไม่เคยเห็นตำรวจที่ไหนน่ารักขนาดนี้มาก่อน
ตำรวจมีอาการ ตำรวจมีอาการอีกแล้ว
ตัวเองจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋ออ๋อ
นี่ไง
เด้ง
แบบนี้ไง
เด้งแบบดึงๆอ่ะ
เด้งแบบดึงดึง
เอาละครับทุกคนครับ Fongwhin ศูนย์สี่ ครับวันนี้แหม่หน้าตาแปลกๆนะอยู่กับ FiveM นะครับในเมือง Rose Town นะครับ วันนี้มาดูว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับก็เป็นคลิปที่ตลกฮาๆดีนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาคุยกับตำรวจนะครับมา แอล แอล มาหยอกเฉยๆนะครับกับตำรวจในเมือง Rose Town นะครับแล้วก็ให้ดูบรรยากาศแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายที่อยู่ในเมืองนี้นะครับก็ตามตัวอย่างเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครต้องการสาระจากคลิปนี้ก็ปิดไปซะนะครับถ้าใครต้องการความแบบว่าเออหรือจากผมแล้วก็ผองเพื่อนก็ดูต่อไปนะครับโอเค
อ๋อมือขวาอาบรรจงนี่หว่า
ได้เลย
สวัสดีครับมือขวาอาบรรจง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้ยอาบรรจงไม่มาด้วยเหรอครับเนี่ย
สวัสดีครับอ๋ออาติดธุระครับพอดีว่ามีท่านทูตต่างประเทศเข้าแกก็เลยไปต้อนรับอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เชือกด้วยได้ไหม
นี่ตำรวจเบิ้งไว้นี่มือขวาอาบรรจง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสั่งเก็บเลย
ผมเอ่อเป็นมือขวาท่านท่านบรรจงเต็มบรรทัดนะครับ
เฮ้ยหมอหัวยังวะ
หมอหมอ
หมอตลอด
โอ้
หมอหมอระวังหมอระวังโดนเด้งนะครับเอ้ยไม่ใช่หมอตำรวจ
โทษที่โทษที่
ตำรวจตำรวจไม่พอเนาะแกเขาถึง
อ่าเป็นคนติดตลกครับอ่า
อืมคิวคิว คืออาบรรจงให้มาบอกว่าถามว่าจัดการแล้วใช่ไหมเรื่องเรื่องไอ้เชาอะจัดการเรียบร้อยใช่ไหมสั่งเรียบร้อยใช่ไหม
จัดการแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคโอเค
หมกปลาใช่ไหมครับ
เพราะว่าจะได้รายงาน
ข้าหมกปลาใช่ไหมครับ
อีหยังแล้วก็แล้วก็มกตำรวจนี่แหละจักหน่อยนี่ แล้วก็มกตำรวจ
หมกหมกปลาย่างใช่ไหมครับ
มกตำรวจนี่
อันนี้ตำตำรวจชั้นยศอะไรแล้วครับ
อ๋อผู้น้อยครับ
อ๋อเป็นผู้น้อยอยู่โอเคเชื่อเชื่ออยู่เต้น แอล แอล อยู่นะ
ตำรวจแอบแม่ทำงาน
ผู้น้อยที่น่ารัก
ฮะ
เออผมก็เคยเห็นแต่แต่ตำรวจที่แบบว่าเข้มๆนะไม่เคยเห็นตำรวจที่ไหนน่ารักขนาดนี้มาก่อน
ตำรวจมีอาการ ตำรวจมีอาการอีกแล้ว
ไม่ได้มีอาการ
ตอนตอนอยู่ตรงพุ่มไม้อยากอะไรนะ
จะบอกว่าตอบแต่ว่าเป็นตอบ
อะไรเรียกว่าอาการออกอีกแล้ว
ไม่ใช่แล้วคุณคุณคุณเก่า
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอตรวจบัตรประชาชนหน่อยนะ
อ๋อไม่ได้ครับ
อ้าว เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง sniper เก็บ
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
อ๋อผมผมแจ้งข้อ
ไม่
ครับ
ไม่ปฏิบัติตามเขาเรียกว่าอะไร
แจ้งความเนี่ยตำรวจขโมยของ
ปฏิบัติเลยครับ
แจ้งความครับตำตำรวจลักลอบมาเป็นตำรวจครับ
ทาโร่ปะ
อ่าอาคนตัวแล้วครับอา
ตายขี้ยัง
อาอายังไม่เข้ามาเลย เดี๋ยวต้องรออาเข้าประเทศก่อน
อ๋อลืมลืมลืมครับว่าอาอาไปไปรับไปก่อน
อาไปไปไปต้อนรับท่านทูตครับ ท่านทูตเนปาล
อ๋อ
ทั้งทูตมีร้านอาหารข้างทางปะครับ
เฮ้ยคุณคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ระวังคุณโดนเด้งนะ
ระวังคุณโดนเก็บนะครับ
ไม่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ
เด้งยังไงอ่ะ
ตัวเองจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋ออ๋อ
นี่ไง
เด้ง
แบบนี้ไง
เด้งแบบดึงดึงอ่ะ
เด้งแบบดิ้งดิ้งโอ้ตำรวจ
เป็นตำรวจที่สะดิดสะดิ้งมาก
โอ้ยตำรวจเอ้ยคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรประชาชนเนี่ยนี่คุณล่อหลอกล่อล่อหลอกประชาชน
คุณ
ล่อหลอกประชาชนใช่ไหม
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
คุณล่อหลอกไง
อ๋อเมื่อกี้หนูได้ยินว่าหล่อ
นั่นนั่นคุณทำอะไรกับประชาชนเนี่ยคุณตำรวจ
โอ้โห ผมมีคลิปนะ ผมมีคลิปนะ เนี่ย
ผมจะเสียคุณลงโซเชียลจับไปโดนเสียรอบที่สาม
อ่ะ ถ่ายรูป
เหนื่อยใจว่ะ
ถ่ายรูปรายงานให้ให้ท่านอาเบิ่งเลย
เรียบร้อย โดนสอบวินัยแน่ โดนสอบวินัยแน่
สองวินัยยังไงอ่ะ
ก็โดนผู้บังคับบัญชาสอบวินัยไง คุณมาเต้นแล้วหน้าสอนอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหนูหนูมีแต่แบบ
ฮะ
เล่นเต้นเต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันตีสองอะไรเงี้ย
อ๋อ
หนึ่งทุ่มยันตีสองไม่เห็นอย่างเลยดีว่าตำรวจ
คือไม่คือเต้นหน้าสอนอแบบเนี้ยมันมันเสี่ยงไง ต้องไปเต้น ไปเต้นห้องห้องเราก็ได้ จะได้ไม่มีใครเห็นไง
อ๋อระวังนะครับแฟนผมจะบุกไปถึงห้องนะ
นั่นนั่นแฟนผมโอ้ย
แฟนไหนอีก
นี่บอกแฟน
สวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับลูกพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แฟนลูกพี่นะครับเนี่ย
ทำไม
ใช่ครับอันนี้
ทำไมพี่พูดค่อยยังครับ
อันอันนี้ใช่แฟนลูกพี่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือทำไมเขาสะดิดสะดิ้งจังเลยครับ
อย่างนี้อยู่แล้วครับผม
ผมอยากโดนนะครับ
นั่นอยากมีอาการนะครับเนี่ยจับนะครับมีอาการเรียบร้อยถึงยิ่งเรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอาการมีมีอาการมีอาการ
โลเพจัด
อ่ากระตุ้นกระตุ้นประสาทเล็กน้อยครับกระตุ้นประสาทเล็กน้อยกระตุ้น
เอาคือ เอาแล้ว
มันเป็นวิธีการบำบัดครับผม
วิธีการบำบัด
ใช่ใช่บำบัดด้วยไฟฟ้าไงครับคดีเนี่ย
อ๋อก็คืออันนี้เอาเอาตังค์ยัดเข้ามาใช่ไหมครับไม่ได้สอบเข้ามาด้วยความสามารถใช่ไหม
สอบเลยครับ
ทำไมมันเป็นพิลึกพิลั่นแบบนี้ครับ
เอ้ยที่คนนี้คนที่ตัวยัดเข้ามาครับคนที่ตัวยัดเข้ามา
เขาบอกอาบรรจงเก็บ
ไม่ได้โดนยัด โดนสอบเข้ามา
คุณนะตำรวจออกอาการเลยเอ๊ะลูกพี่ยังวะ
เเออเออ
เอ๊ะ มือขวาอาซื้อยังวะ
บรรหารบรรบรรหารบรรหาร
อ๋อเอ๊ะอาบรรหารตรวจบัตรด้วยอาบรรหาร
ดีนะอาบรรจงไม่อยู่อ่ะ
เหนื่อยใจแล้วบางทีอะ
อาอาบรรหารตรวจบัตรนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นตำรวจปลอมแปลงมาหรือเปล่า
อ่ามาครับอ่าผมขอตรวจบัตรประชาชนนะ
ผมผมเป็นต่างด้าวครับ
ต่างด้าวหรือต่างด้าวครับ
ไปอุ้มเรื่องบนลูกพี่ขึ้นรถได้ปะ
เอ้าก็หนูก็บอกอยู่ว่าถ้าจะเก็บหนูเก็บหนูให้ลงนะ
เก็บหนูให้ลูกลูกพี่จัดการเลยลูกพี่
ชักจะเริ่มไม่ไหวแล้ว
ลูกพี่ลูกพี่จัดการเลย
อะไรไม่ไหวครับ
ไปเราเปิดห้อง
ลูกพี่จัดการเลยลูกพี่
ตัวนี้จัดการมาตัวนี้จัดการมาได้
จัดการเลย
ยัดขี้ตำรวจเราอีสาน โอ้อาบรรจงสวัสดีครับอาบรรจงสวัสดีครับอาบรรจงสวัสดีครับ
อาว่าละทีอาว่าละที
พอดีว่าเมื่อกี้อาติดธุระนิดหน่อย
เป็นเป็นไงบ้างครับไปพบท่านทูตเป็นไงบ้าง
อ๋อดีแล้วครับ
เรียบร้อยใช่ไหม โอเคครับ
เรียบร้อย
อาครับอาครับอันนี้อันนี้อย่าไปถือสานะพอดีว่าน้องเขาเป็นเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยครับ
ทำไมถึงไม่มาครับ
เออคือคือคือมันอย่างนี้ครับอ่าเขาเขาสะดิดสะดิ้งอะครับ ดูดิ
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับหมอ
หมออะไรตำรวจ
ตำรวจ
กูจิจูนอาเยอะๆหน่อยนี่
อาร้อนอา
โอ้โหผู้ใดเปิดเพลงวะ
ถึงแนวผมจะเก็บแนวผมก็สามตัวนะครับ
โอ้ใครเปิดเพลงอะโคตรได้ใจเลย
เต้นเต้นลูกพี่ ถึงอาบรรจงจะสวดแต่อายังอยู่ในหัวคิดตีเลยชวลิต
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับไฮไลท์นะครับเมือง Rose Town ที่ผมตัดให้ดูบางท่อนบางตอนนะครับ <laughs> ก็มันไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับก็คือให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับ FiveM นะครับแล้วก็รอติดตามดูว่าเราจะไปทัวร์เมืองไหนหรือว่า อี พี ต่อไปเราจะทำอะไรต่อไปนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ